สวัสดีครับมื้อนี้พามาตามในทางของแม่ปันนะครับเพิ่นฝันดีพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับดาราอีกแล้วนะครับฝันเกี่ยวกับดารานั่นเลยมักจะมีโชค ก็ลองไปตามว่าเพิ่นฝันเห็นผู้ใดหรือจะเป็นเลขตัวใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ปันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
นี่ผมว่าตามแม่ปันเป็นเลขเพื่อนบ้านเนาะ
ค่ะ
อืมใกล้ใช้หันเฮาวันนี้ เป็นไงยายบุญขอสากฝันดีวะ
บ่แม่นฝันบุญข้าวสากเด้ฝันแต่วันพฤหัสพุ้น
เด้ โอ้
เออคืนวันพฤหัสล่ะฝัน
คือเพื่อนหันเนาะวันนี้วันหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะโอ้แต่ฝันแต่บุญหัดพุ่นเนาะ
อืม ฝันว่าจักมันเฮ็ดอิหยังดอก เฮียนน้อยส่ำเฮียนพ่อใหญ่ฝนไหมอันนั้นไหมอันอยู่ทางหน้าบ้านไหมมุงหญ้า
อืม
มี สามหลัง มีสามหลังอั่นสี่หลังห้าหลัง บัดนี้ กูเลยว่าเอ้า มันเป็นงานอิหยังคนคือหลายแท้ซั่นว่า คนมันมาก็บ่แม่นหลายคือเราเป็นงานอีหลีเดะมาผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มา บัดนี้ว่า อันเจ้าคือมารุ่นหมู่มารุ่นหมู่แล้ว คนยังอยากกินข้าวอยู่เฮ้ยบ่ยาก เจ้าไปเบิ่งเรือนเจ้าด้วยนั่นมันกูก็หลังน้อยคือเขาคืออันมุงหญ้าบัดที่นี่
อืม
ขึ้นไป เขาซุมหมู่นั้นก็ย่างซี้นย่างหยังละเทิงก้อย แล้วขึ้นไปเรือนเจ้าของเลยว่าเอ้า มันเอาดูกมันเอาซี้นมาให้กูอะเลยว่าเลยไปจับของกูเฮ็ด ตอนซี้นมีแต่ตอนบักใหญ่กูลูกขี้เหร่อยู่ในหั้นโอ้ยมันแม่นซี้นอยู่ตั่วนี่ เลยไปเปิดเบิ่งถุงนี่อีกตรงนี้ก็มีซี้นโอ้มันเฮ็ดดีอยู่ซี้นมันก็มาให้กูอยู่ว่าซั่นบ้านเขาเลยว่า กินคันบ่ทันเฮ็ดกินนำหมู่ข้อยก็ได้ดอกเขาก้อย ก็เลยหัวก็ได้กินคำเดียว กินคำเดียวบัดนี้เพิ่นเห็นยายใสย่างมายายใสบัดนี้ เอาก็ตาหมากห้อยศอกมา ปิ้งซี้น สองหีบของยายใสถือมา ก็เลยว่ากินบ่ตอนนั้นน่ะตอนมากินพะนะบัดเอามาให้มันซี้นดิบแหมบ่สุกแหมอุ้ยบ่กินแล้วเลยว่าจั่งซี้สิกินก้อยนำเขาว่าซั่น เลยหัวก็ได้กินก้อยนำเขาคำเดียวหนึ่ง
อืม
บัดนี้ ไอดีบาด แต่ว่าแม่นบักอันนี้ล่ะมาซอยงาน แฮ่งบ่ได้ไปหาบ่ได้มาหยัง แฮ่งมันแฮ่งมาซอยงานมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซี้นมันก็ว่ามันจ่งไว้ให้แหม บัก บักฝันเห็นมันนี่
อืม ดาราเนี่ยวะ
เออ
ปราบยุทธพิชัยว่าซั่น
นั่นแหล้ว
อืมดาราอันเพิ่น
ตึงบ่ ตึงบ่เคยเห็นชื่อบ่เคยอิหยัง
บ่เคย
มันแม่นผู้อิหยัง
เพิ่นเป็นดาราอันออกส่วนใหญ่รับบทเป็นตก ผู้ร้ายผู้ร้ายเนาะ
เออ อืม
ปราบยุทธิพิปราบยุทธชัยว่าซั่น ยุทธพิชัยอ๋อ
นั่นล่ะบักนี่ล่ะ
อืมยะ คนหลายเฮียนไปก็ยาย
มันเป็นมันบ่เป็นนั่นเด้หมู่บ้านก็แม่นเรือนกูกับเรือนจักเรือนผู้ใดดอกน้อยๆที่หาหลังเรือนกันยังมุงหญ้าหมดคือกัน
อืม เออบ่แม่นเฮียนจังซี่เนาะ
บ่เรือนน้อยๆมุงหญ้า
บ่
ขึ้นไปก็แม่นเรือนไผเรือนมันนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าเรือนกูอยู่จั่งซี้เขาหมู่นี้ก็เฮ็ดอยู่ซี้บักนั้นมันก็ก้อยงัวอยู่หั่นล่ะอยู่หลังนั่นอยู่เดินว่าต่ออยู่เดินเรือนเฒ่าไสก็อยู่ฟากกันไป มันยังไอมาก่อนกูเลยสูนว่าซั่น เฮาก็ต้องเอาอายุมันเท่าตัว
เอาอยู่เนาะเนาะ
อืม
ปราบยุทธยาเกิดเนาะ
มันไอแม่มันจื้อบ่ได้แหมมันค่าไอมาก่อน
เออ เป็นดาราเนาะฝันเห็นดารามาเฮ็ดเอาสิ้นเอาหยังให้เนาะ
อ้อเป็นอันดาวติแปดเก้า
เออมันดาราเนี่ย โดนนี่ดอก แล้วฝันดีๆต้องอ่อนไทย
อืม
เนาะ แล้วฝันนะครับกันเนี่ยใกล้แล้วซื้อหนังมาก่อน เอาปราบยุทธิชัยได้อนะครับ ดารา มักจะรับบทเป็นนั่น ผู้ร้ายเนาะ จะก็เป็นตำรวจเป็นหยังดอกผลดีแล้วก็ได้ แล้วเกิดวันที่ยี่สิบเก้าเด้อนะครับอืม เกิดยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าสิบสองห้าหนึ่งสี่ อายุก็ไล่มาแล้วเนาะ อายุก็ห้าสี่ปี อืมอ๋อ ตอนนี้ล่ะยายเอาอายุบ่
ยี่สิบเก้า มกราคม
อืม
สองศูนย์ห้า
ห้าสี่นี่ล่ะเอ้าบ่ได้มายี่สิบเก้าก็ซื้อ
ศูนย์เก้า
อ๋อหาที่เอาอายุมันล่ะ
บ่มาบ่ได้มา อืม บ่ได้มาวันเกิดก็ซื้อเนาะ เอายาฝันยาลากกันรอเบิ่ง ก็ฝันยาลากกันมาบอกพศเกิดเขาดอกพศเกิดแน่อายุแน่จังซี่ล่ะ วันเกิดแน่ ก็เป็นดารารุ่นใหญ่เนาะว่าไอ้แข่งกันก็ไม่ปันเด้อนะ อืมดารารุ่นใหญ่
อ่ารุ่นมันแม่นดารารุ่นใหญ่ มันบ่แม่นรุ่นน้อย
อืม
ผ่านมามีแต่รุ่นน้อยๆมันก็คือจั่งคิ้วสุบักอยู่เดะล่ะเนาะ
อืมส่วนนี้แล้วก็ว่าเขาของเพิ่นอยู่เนาะดาราเห็นส่วนนี้ส่วนนี้ก็ได้ ถ้าคือบ่ได้ ถ้าก็บ่ค่อยได้เบิ่งหนังเลยเนาะมันต้องฝันเกี่ยวเนาะ
ว่าแล้วกูมักมวยเมื่อคืนกูก็เบิ่งจนแจ้งคืน
เด้ เบิ่งแต่มวยแต่บ่ได้เบิ่งดาราเนาะ
กูเบิ่งนักมวยเด้
โอ
เขาเปิดไว้ช่องนั้นกูก็บ่ไปบายเลยเด้กู
้ แล้วเนาะ
เบิ่งมวยอืมมันมีมาหนังกูก็นอนอวยหลังไตถ้าหมดเวลาเบิ่งมวยไป
อืมยาย
ยังยังมาบ่มวย
ยายฝันไปเฮียนนั่น เฮียนไผก่อนแม่
ฮะ
จะฝันไปเฮียนไผก่อน
บ่แม่นเรือนผู้ใดแม่นเรือนเจ้าของกับเรือนยายใสกับเรือนผู้ใดล่ะอยู่นำกันล่ะมันบ่มีหลังใหญ่
เออมีแต่เฮียนกะ
มีแต่หลังน้อยๆเออ
แต่เฮียนกระท่อม
เป็นมุงหญ้าซุเรือน
อืมแต่ว่า แต่ว่าย้ายขึ้นเฮียนของได้สิ้นบักหลาย
อั่น ขึ้นไปเขาว่า อั่นมาแต่ไสเจ้าคือมาช้าแท้โอ๊ย มาแต่พุ่นบ่ทันกินข้าวได้อยากกินข้าวเออบ่ยากเดี๋ยวสิก้อยให้กินเขาว่า
อืม
ซี้นพู้นน่ะเอาไปไว้ให้ก็มีเขาว่าเลยขึ้นมาเรือนเจ้าของเลยถงซี้นอยู่เลาะหัวคันไดนี่ล่ะสองถุงเขาใส่ถุงปุ๋ยเขาจุกออกแล้วสิแม่นเอาถุงปุ๋ยเก่าซี้นละมาให้เลยเปิดคำเบิ่งจั่งซี้บักใหญ่โคโลห้วยมันเอาดูกมาให้กูบ่บาดนี้ว่าซั่นเลยพีเบิ่งมันเลยมีแต่ตอนซี้น
อืม อันนี้บ่ตีซีดบ่
เลย เอามันก็สิบ่สี่คือเก่าหั่นติ
ก็สี่แล้วสี่แล้วสิบสี่บ่นี่พศเกิดกับสิบสี่นี่มักบ่
แล้วแต่เด้อ
ให้มักสิเขียนลงให้เขียนเนาะไม่ตื้อเนาะ
อันสิว่าหลายโต
เขียนเลย
อะไรตัวนั้นมันเป็นพศเกิดเขาเก่าล่ะ
อืม
มันจะอยู่ในนี้
อันนั้นก็เป็นเลขเดียวกันเก่าล่ะอืมเคยเขียนปากกาเอาเงินมันถือปากกาแดงเก่าโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้ามมันออกเนาะไอ้ตุ้ย
เอา
<laughs> เอานะครับเพิ่มจังไดเนาะ
เอาสิบ สี่
เพิ่มซีนน้ำเนี่ยเพราะว่าญาติได้ซีนเนาะแต่ว่าปราบยุทธิชัยนี่เพิ่นเป็นผู้หาซีนให้เห็นไว้ยายหาซีนหาได้ให้เนาะ
แต่เขา เห็นแต่เขาปาดเขาก็มาตั้งไว้เทิงเรือนให้เขาเลยว่าซี้นอยู่เทิงเรือนโอ้คนอยากกินข้าวเออเออกำลังสิก้อยกินว่าจั่งซี้ก้อยอยู่เขาก็กินเทิงตั้งตั้งเทิงย่างเทิงก้อยล่ะเลยได้กินก้อยนำเขาคำหนึ่งก็เลยไอบาดนี้
อืม ครับ เออตื่น
เลยเลยไอแล้ว
อืม
เลยตื่น
ตื่น
เอาได้กินได้ดอกพี่น้องนะที่มีโชคกันหน่อยไม่ตุ้ย
ก็ ก็จะได้คำเดียวจ้ะ
เออ
อืม
ได้กินก้อยคำเดียว
ก็ได้กินนี่ดอกเนาะ
ปิ้งบ่ทันได้กินจ้อย
ค่ะ
อืมสิบสี่นี่ก็อาจจะเป็นเลข
กินแต่ก้อย
ซีนเลยเนาะแต่ว่าซีนเป็นสี่เนาะแสดง
ค่ะ
ฮะ
ว่าคนก็ตีสิบสี่ล่ะ
ฮัก
ตอนนี้เป็นหนึ่งสินะนะครับแต่ว่าส่วนอายุเนี่ยหาสี่ปีย้ายว่าละมักเนาะอ่าก็ลองเบิ่งเด้อนะสำหรับความฝันของแม่ฝันของแม่ปันนั่งวันนี้เนาะ
ค่ะ
เออเพิ่มสิบสี่ให้เพราะว่า อันนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าอัน
อืม
ได้ซีนนี่ล่ะ
เห็นเห็นบ่งวดนั่นเฮาฝันว่าอันนั้นฝันว่าคือเตียงนี่ยังบ่แม่นเตียงเขาเอิ้นฮ้านแม่นบ่ล่ะ
อืม เออ เออ
มันออกหาซีนเขาซีนมาให้
เด้
กูก็มึงเว้ากันอยู่งวดน่ะ
อืมก็สิว่ามาหา
มันก็ยังออกหาซีนเด้
เออ
สิมาหาซี่เต็มวันนี้ว่าซั่นเอาให้โชคให้มานหาซี่เด้อกับยายมื้อนี้อืมถือว่า
เออ
เตียงก็บ่แม่นมันมันเป็นฮ้านมันก็ฝันเดียวนี่งวดบักรวยมาอัดเอามันก็ออกหาสี่
ฟันคักฟันเจียงอยู่ดอก เออยายจำแม่นเนาะ
กูตีซีนเป็นสี่ว่าซั่นเถาะ
จำจำอีหยังได้ดีนะ
จำแม่นเนาะห่านเงี้ยนี่ล่ะโคขามเนาะยายว่าเนาะ
เออมันเป็นฮ้านอยู่พุ่นบ่ได้กินอยู่เรือนว่าซั่นเถาะ
เออ
คนว่าเอาบ้านเลขที่บ่กูบ่เอาบ้านเลขที่
มันบ่มันบ่แม่น
มันต้องเขาหาซี่อายุเขาพอดีตัวเนี่ย
เลยว่าจั่งซี้
ฮะ
มันต้องเขาหาหาซี่อายุเราพอดีเนี่ยของอันปราบยุทธพิชัยเนี่ยก็สิบ่แม่นหรอกบ่หาซี่
เขาเจ้าก็ว่ากินซี้นอยู่หม้องใดสิเอาบ้านเลขที่หยัง
ขึ้นว่าก็ฝันแปลกแล้วยายตีให้แนวซั่นยายเอา
มันบ่มีบ้านเลขที่
ยาย ตีซอยแนวซั่นไกลๆก็เลยเจ้ามันตีคือกันเนาะข่อยบ่ก็ฝันว่าเห็นเมียเก่าเมียเก่านอนอยู่เปลจังซี่ล่ะนอนกับพญารุ่นนอนคนละติเปลบาดนี้อันเมียเก่ามันเอาอันมันปลาเปลือยของมันมันต้องอันโชว์ของลับมีแต่หมีหำไหมเป็นเตียง
มันตีหาสองไปซั่นติด้วย
เดี๋ยวแล้วก็ก็ตีห้า ปกติหกสี่ไปสั่นแล้วหาสี่ไปสั่นแล้ว แต่ว่าห้ำก็เป็นห้าเป็นหกแล้วใช่ไหม
มึงเห็นหำมันติ
เออก็จับให้ว่าเขาเบิ่งพุ่นละ
มันมีค่อยบ่
มี ว่ามีใครหำเด้มีแต่หำมันมีแต่มีแต่ค่อยว่ามีหำ
อืมวางซั่นนี่บักหามึง
หนึ่งเนี่ยเนาะง่วง
กูก็บ่ตีเป็นเด้
โอ
คัน้มีแต่ค่อยนี่คันมันใหญ่คือหกคันมันน้อยคือหนึ่ง
น้อย
เออ
ก็สิซับนิ้วโป้งห้องสิใหญ่ประมาณนิ้วโป้งใหญ่เติบ
นี่ล่ะฝันเสียวนั่นยายจุย่าง ยายแก้ความฝันให้ข่อยแหน่ยายจุว่าแม่นหยังล่ะข่อยฝันว่าข่อยย่างนำก้นพ่อใหญ่ขังค่อยเพิ่นเหียไปนี่ ข่อยน้อยน้อยว่าซั่น
ค่อยว่าไง
เออข่อยข่อยเลยเห็น
เป็นหนึ่ง
ข่อยข่อย
เจ็ดตีหนึ่งเด้หนึ่งสี่วะ
ย้าน ข่อยย้านคนเห็นข่อยเลยฟ้าวเอาข่อยเลยเอามาใส่พกไว้ย่างไปอีกเหียลงอีกค่อยเพิ่นว่าซั่นข่อยเลยไปเอาอีกกันเท่าใดเท่านี้ก้อยกูเลยตีสิบเอ็ดออกสิบเอ็ด
น้อย
โอ
อีหลี้
อืม
เด้
คันใหญ่คันปกติคือเฮาเห็นของคนซุมื้อเฮานี่มันเป็นหก
เออ เด้ให้มันน้อย
หน่อยมันเป็นหนึ่ง
เออ
เออ
มันก็
อิหยังหน่อยก็เป็นหนึ่งหมด
วางบัก เออ
มันมันก็ใหญ่อยู่ดอกมันเอามายาวมันเป็นคือค่อย
แต่หน่อย
วาง
คือนิ้วโป้งจังซี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะ
เออมันเป็นกลม
เออเป็นสียาวๆซ้ำนิ้วโป้งจังซี่แหมแต่สิยาวบ่คือเลิศจังซี่ก็บ่แม่นนะ
ๆอืมมันบ่ยาก อืมมันเป็น
ธรรมดาคนต้องยาวเติบเป็นว่าล่ะ
เออมันเป็นกลมๆมั้ง
เออมันก็เลยคือแค่ละโงกนี่
ศูนย์ <laughs> เป็นกลมๆมาเนาะมันบ่ได้
นี่แหล้วงวดบอกจ้อยตายเนาะ
เออเจ้าหัวคือแค่ละโงกมันนี่ว่าเป็นหกกันเด้
ดิ
เออหัวมันใหญ่อะนะ
งวดบอก เออ
หัวนี่อุ้มปุ่มอยู่
งวดบอกจ้อยตายเนาะจ้อยให้เขาเตียนไปเฝ้ามัน ฝันว่า มันปลาหำ ปลาหำอยู่ตะกร้าอยู่ค่อยมันก็มีหำมันก็เห็นมันก็ออกหกห้าละตุ้ยฝันบอกจ้อย
อืม อันนี้เห็นแต่หำ
อืมมันก็หา
เออมันเห็นแต่คุย
แน่บักอันนี้ก็ได้
เออ ว่าไข่หำเป็นแต่ว่าไข่นะเขาจะเข้าใจให้ภาษาบ้านเฮาหำมันก็เมาเซยอันของเขาล้วนนะ
อืม เออคันหำมันก็เป็นไข่ล่ะคันค่อยมันก็เป็นค่อยนี่
ก็เลยตีว่าคุยเออ อ่าคุยก็คือเป็นลำเนาะ
<laughs>
เอาเห็นแต่ลำมัน ก็เลยความกะตีหกสี่ห้าสี่
มึงศูนย์ มึงศูนย์มานี่เขานอนนำกัน
เขาไปนอนให้ดังกันไหมเขานอนว่ามิแต่ว่า
กะจังว่าล่ะ
เปิดเปิดเดี๋ยวเขาอยากอายอ่ะเขาบ่อยากอายเขาเดี๋ยวเนาะ
อืม
เขาจะไปเห็นเดี๋ยวว่านี่นะ ว่าได้ส่งศูนย์เนี่ย มิแต่ว่าบ่จักระวังนะ เอาก็
คันค่อยน้อย
ก็ตีใส่หกสี่ห้าสี่ละวันตรงกับยายซื่อดอกก็เลยบอกสู่ฟังให้พี่น้องมากะเตียวเด้อเนาะ
เออ นั่นล่ะ อันหำมันก็ตีเป็นหาไปจั่งซี้ล่ะ
ให้ว่ามั่นใจ ว่ามันจะไปย้อนเรื่องของคลิปมารวยเนาะ ส่วนยายก็ฝันเห็นปราบเอ่อคุณปราบเนาะอยู่ทวีชัยเนาะครับเป็นดารามาหาศีลหาหยังให้ยายเนาะ เป็นยายก็ได้บักหลายถุงมือไงแค่ว่าเอาอายุเพิ่นนี่แหละนะครับห้าสิบสี่ปีเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้า หนึ่งสี่เนาะก็เลยลงให้ห้าสี่กับสี่สี่ เป็นความฝันของยายเห็นดาราในวันนี้เอาให้โชคให้หมานเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าเขาแม่นไผแล้วเนาะเฮาไปฝันเห็น
อืม เออ
เพิ่นสิมาว่าอันนั้นอันนี้โอ้ยบ่เห็นเขา
ห้ามไว้เนาะยายเนาะ
บ่มัน
จักเที่ย
ลัทธิไผมันเนาะผู้ใด
อืม
อืม
ฝันเห็นกันแล้ว
แม่นแม่นบ่คือกันดอกเนาะ
คือมี